สวัสดีครับแฟนแมตช์มวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ในประจำวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2568 นะครับ ถ่ายสดทางช่อง 5 HD ครับเริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างแสนเอกสราชภูมิ จะพบกับวุฒิเดชสิงห์มาวิน ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่เวทพิกัด 111 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งคีเรียนพุ่มพันม่วงจะพบกับสอนธนงรถสวยจ่าเจต ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่เวทพิกัด 138 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งด่วน 1 ชูทางด่วน จะพบกับเพชรบุญชอบสอพาราช และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรก้าอินไฟสไตล์จะพบกับแก้วฟ้าน้อยเจี๊ยบลามอินทานะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO นะครับฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัด 111 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านแสนเอกกันก่อนครับแสนเอกสราชภูมินะครับนักชกวัย 20 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของแสนเอกครับรายนี้เริ่มจากแพ้คะแนนให้กับแสงตะวันสอพงอมรนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับก้องสนั่นสอเทียนโพที่ช่อง 7และก็หลังสุดนี้มาแพ้น้องที่ 2 ให้กับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังนี่ดูสะดุดนะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นวุฒิเดชสิงห์มาวินนะครับหรือเจ้าวุฒิเดชสอเดชดำรงนะครับนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของวุฒิเดชรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับบัวเก้ายอดวันของโอม WKO นะครับที่ดอนเมือง แล้วก็หลังจากนั้นครับมาชนะที่ 3 เจ้าบัวเก้ายอดวันของโอม WKO แก้มือได้และก็หลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าเหล็กเพชรหอจกสงวนชัยครับที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในศึกในสายของกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่นี้เวทพิกัด 111 ปอนด์นะครับประเภทสดกับเก๋าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งเจ้าแสนเอกนะครับรายนี้เป็นมวยที่รูปร่างดีนะครับเป็นมวยขวาเตะนำปั้มตีเข่าในดูแข็งแกร่งเดินเสียบเดินแทงความพยายามดูใช้ได้ช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ดีนะครับแพ้ตลอดก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไป รายนี้ต้นๆนี้พอได้ครับแสนเอกแต่ว่าไปปลายแล้วมีเหี่ยวมีย่นนะครับสำหรับร่างกายนี่ดูเป็นรองรายนี้ก็เก็บตัววิซ้อมอยู่ที่สราชภูมินะครับ ส่วนผู้ชกเจ้าวุฒิเดชรุ่นน้องรายนี้เป็นมวยทรงฝีมือตั้งรับเก็บการเชิงดีรวดเร็วอาวุธมวยนี่ครบเครื่องเลยนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดครับเจ้าวุฒิเดชวงนอกนี่ดูว่าจะจัดจ้านแน่แต่ว่าวงในเนี่ยจะต้านเข่าต้านความใหญ่ได้ขนาดไหนก็ต้องมาดูกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สิงห์มาวินนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแสนเอกจะเหลื่อมๆอยู่เล็กน้อยนะครับคู่เปิดของรายการครับคู่นี้สดจะบทเก่าหรือว่าเก่าจะเอาอยู่เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมชอบทางฝั่งเจ้าวุฒิเดชนะครับรุ่นน้องครับรายนี้ดีกรีแชมป์ภาคใต้นะครับทักษะมวยดีครับวุฒิเดชอาวุธมวยแกเยอะด้วยแกประเภทชิงทำแล้วป้องกันนะครับหลบหลีกเก่งครับแล้วไหวพริบดีนะครับสำหรับร่างกายนี่ดูว่าจะสดกว่านะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าวุฒิเดชสอเดชดำรงหรือสิงห์มาวินนะครับมองด้วยชนะเจ้าแสนเอกสอราชภูมิครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่2ของรายการนะครับชกกันที่เวทพิกัด111 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านคีเลียนกันก่อนครับคีเลียนผู้มันม่วงนะครับหรือออุดรหรือเพชร40,000นะครับนักชกวัย17 ปีสูง163 เซนติเมตร มวยจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าคีเรียนครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับจิรวัฒน์สราชภูมินะครับที่อ้อมน้อย แล้วก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้า Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยครับที่ช่อง 7 แล้วก็หลังสุดนี้ไปชนะคะแนนเจ้าเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สนะครับที่ตอนนาบางกะปิเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นสอนธนงนะครับรถสวยจ่าเจตหรือ TK ยุทธนานะครับนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาผลงานฟอร์มหลังของสอนธนงนะครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าเพชรน้ำทิพย์บางมัดของตันนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นก็ไปแพ้ฟาวยกที่1นะครับจิรวัฒน์สราชภูมิที่ช่อง 7 แล้วก็หลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าศิลาลาศสจอเล็กเมืองนนท์นะครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด111 ปอนด์นะครับประเภทขวากับซ้าย มวยทางขวาอยู่ทางฝั่งเจ้าคิเรียนนะครับเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาเปิดเกมชนครับเดินเสียบเดินแทงบุกบู๊สู้ดีนะครับรายนี้เข่าในเหนียวแน่นแล้วก็มีหมัดมีศอกอันตรายนะครับแต่ว่าจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงรวมถึงความคล่องนี่จะดูเป็นรองนะครับคีเรียนรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชร40,000นะครับส่วนผู้ชกเจ้าสอนธนงรายนี้เป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยฝีมือเชิงดีแข้งแม่นแล้วก็ซ้ายนี่ดูว่าจะทั้งแถบด้วยนะครับสอนธนงจังหวะมวยไหวพริบดีนะครับคือแกหาทางชนะเก่งนะครับเกมเบียดเบียดนี่แกเอาตัวรอดได้ตลอดเลยนะครับแต่ว่าลูกดุดันลูกบูลูกสู้นี่จะดูเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ TK ยุทธนานะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันคู่นี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 67 นะครับไปแพ้ชนะกันมาที่3มวยช่อง7สี ไฟนั้นเกมจบลงเพียงแค่ยกที่2นะครับเป็นทางฝั่งเจ้าคีเรียนเนี่ยเป็นฝ่ายชนะน็อกไปนะครับกดหมัดเปี้ยงเดียวครับเกมจบสั้นเลยนะครับไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งคู่นี้ก็ขวากับซ้ายครับนอกกับในแข้งกับเข่าประเภทบู๊กับบุญนะครับศิลปะประพระกำลังนะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมก็เอาชอบทางฝั่งเจ้าสอนธนงนะครับรายนี้ซ้ายดินเผาจากโคราชนะครับสอนธนงแก ตั้งรับถอยทำนะครับแล้วแกเตะซ้ายจิ้มซ้ายนะครับเตะตั้งขวางคาแข้งแกนี่ซ้ายเนียนตาดีเหลือเกินนะครับวงในก็มีไล่แขนดันแทงดันสู้เกมคู่ขี้เกมสูสีแกมีเหลี่ยมตัวเข้ามาช่วยนะครับเบียดไปเบียดมาอาวุธมวยของสอนธนงนี่ดูว่าจะครบเครื่องคล่องเลยนะครับคู่ที่2ของรายการครับออกชอบหลังฝั่งเจ้าสอนธนงรถสวยจัดเจ็ดมองด้วยชนะเจ้าคีเรียนพุ่มพันม่วงนะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่เอกของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก138ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทใหญ่นะครับมาดูฝั่งทางด้านด่วนหนึ่งกันก่อนครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับหรือเจ้าเพชรมณีเกียรติพันธมิตรนะครับนักชกวัย20ปีนะครับสูง175เซนติเมตรมวยจากอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของด่วนหนึ่งครับเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลนะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นก็รองใต้ไปแพ้คะแนนให้กับก้าวกรัตสอเทียนโพที่สุราษฎร์หลังสุดนี้ก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าก้าวกรัตสอเทียนโพที่ช่อง7เมื่อพฤษภาคม68ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเพชรบุญชอบสอบพาราชนะครับหรือเจ้าบัวขาวเล็กศิษย์อาจารย์บุญชอบนักชกวัย24ปีครับสูง176เซนติเมตรมวยจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรบุญชอบรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับเจ้านพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่สุรินทร์ จากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้ไปชนะคะแนนเจ้าเด่นสิทธิ์ออสพิบูลนะครับที่อำเภอรัตนบุรีที่สุรินทร์เมื่อเดือนกรกฎาคม68ที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังของเพชรบุญชอบมีชกภูธรบ้างเมืองกรุงบ้างสลับกันไปนะครับคู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่ครับ138ปอนด์นะครับประเภทขวากับซ้ายอีกหนึ่งคู่นะครับ มวยทางขวาอยู่ทางฝั่งเจ้าด่วนหนึ่งนะครับเป็นมวยรูปร่างดีครับรายนี้เดินเสียบเดินแทงความพยายามดูใช้ได้บุกบูสู้ครับขยันยกขยันเสียบแต่ว่าช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่ดูสะดุดนะครับด่วนหนึ่งก็ต้อง เรียกฟอร์มเก่งครับแล้วก็ต้องหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์นะครับส่วนผู้ชกเจ้าเพชรบุญชอบรายนี้เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยตั้งรับเก็บกันนะครับดักเสียบดักแทงเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมตัวดีนะครับแกเป็นประเภทจังหวะ2ครับเพชรบุญชอบหลังพิงเชือกตั้งรับถอยทำนะครับอาวุธมวยนี่ดูดีมากๆเลยนะครับแต่เพชรบุญชอบนี่ก็ต้องขยันนะครับขยันออกขยันเถียงขยันโต้ถ้ามาถอยเยอะตั้งรับมากไปก็ดูว่าจะเสร็จได้เพราะว่าลูกบู๊ลูกดุดันนี่จะดูเป็นรองนะครับเพชรบุญชอบรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอบพาราชที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้ประเภทขวากับซ้ายนะครับนอกกับในแข้งกับเข่าอีกหนึ่งคู่เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับ ผมก็ชอบทางฝั่งเจ้าด่วนหนึ่งนะครับรายนี้เปิดเกมเดินทำนะครับเตะนำปั้มตีด่วนหนึ่งแกเข่าแหลมแทงลึกนะครับทรงนี้สไตล์นี้เสียงเชียร์ดังแล้วก็ แฟนๆชอบนะครับแล้วก็ดูว่าจะถูกทรงราชดำเนินด้วยรวมถึงบรรยากาศสภาพแวดล้อมทีมเชียร์ก็ดูดีนะครับเจ้าด่วนหนึ่งบทเบียดเสียดสีเยอะมากยกนี้ดูว่าจะดุดันแล้วก็ขยันกว่านะครับคู่รองของรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าด่วนหนึ่งชูทางด่วนมองดูว่าชนะเจ้าเพชรบุญชอบสอพาราชนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก128 ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านเพชรกล้าก่อนครับเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับหรือเจ้าหยกเงินเดชเพชรสีทองนะครับ นักชกวัย 23 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรมวยจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรกล้าครับรายนี้มีแพ้น้องที่ 3 ให้กับฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับตั้งแต่ตุลาคมปี 67 นะครับที่บุรีรัมย์แล้วก็ห่างหายไปพักใหญ่นะครับไปรับใช้ชาตินะครับแล้วก็หลังๆนี่กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งมีมาชนะคะแนนเจ้าดีเซลสอดำเนินที่ราชดำเนินแล้วก็หลังสุดนี้ไปชนะที่2นะครับเจ้าเพชรเหนือสอดำรงฤทธิ์นะครับที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับเมื่อพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นแก้วฟ้าน้อยเชียบลามินทานะครับหรือเจ้าเพชรกิติเกียรติชนันนะครับ นักชกรุ่นพี่วัย 24 ปีครับสูง 177 เซนติเมตรมวยจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าแก้วฟ้าน้อยรายนี้มีชนะที่2ขุนสยามเพชรพมคุณมวยไทยนะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นก็ไปแพ้น้องที่ 2 ให้กับเจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนาที่ช่อง 7 แล้วก็หลังสุดนี้มาชนะคะแนนเจ้าสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคม 68 ที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับคู่นี้เวทพิกัด 128 ปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เพชรกล้าหรือหยกเงินครับรายนี้ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นครับเข่าในแข็งแกร่งเลยครับรายนี้มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับสำหรับเจ้าเพชรกล้าอาวุธมวยดูดีครับแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยจะดูสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ FA Group ส่วนคู่ชกเจ้าแก้วฟ้าน้อยรายนี้ก็เป็นมวยรูปร่างดีนะครับเตะต่อยแรงเข่าในแข็งแกร่งเหมือนกันแล้วก็มีอาวุธรับสองงัดศอกฟันอันตรายนะครับเจ้าแก้วฟ้าน้อยรายนี้เป็นมวยที่รูปร่างดีอาวุธดีนะครับแต่ว่าเวลาโดนบทโดนเบียดโดนเสียดสีแล้วไปปลายมีเหี่ยวมีแฟบคือโดนอัดหนักๆอาการมวยแกดูแกว่งๆนะครับร่างกายความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สจารุวันนะครับคุณนี้ถ้าดูกันที่รูปร่างโครงสร้างช่วงชกเจ้าแก้วฟ้าน้อยจะดูได้รอยได้เปรียบช่วงนะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้กันเลยนะครับคือทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็มีนอกมีในแล้วก็กล้าแลกกล้าชนด้วยกันทั้งคู่แพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายเลยครับข้อแข็งแรงใครดีใครเหลือเยอะกว่าก็เอาไปครับชัยชนะนะครับ เมื่อเป็นเที่ไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบดังฝั่งเจ้าเพชรกล้านะครับร่างกายดีครับช่วงหลังนี่สดแรงขึ้นมานะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้แล้วเข่าในของเจ้าเพชรกล้าคือข้อแขนแกแข็งครับแกจับล็อกเหนียวปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆรวมไปถึงอาวุธลับของเพชรกล้าก็มีเหมือนกันนะครับศอกงัดศอกฟันอันตรายนะครับลุ้นเปิดแผลพลิกเกมพิสารการได้ตลอด มองว่าเบียดไปเบียดมาโดนต่อโดนยืดเยื้อมากยกเนี่ยอาการมวยจะดูว่ามั่นคงกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบดังฝั่งเจ้าเพชรกล้าอินไฟสไตล์ดูว่าชนะเจ้าแก้วฟ้าน้อยเจี๊ยบลามอินทานะครับ เดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกท่อมไทยเกียรติเพชร TKO กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่1ของรายการครับคู่นี้ก็ออกชอบทางฝั่งเจ้าวุฒิเดชสิงห์มาวินนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับจังหวะทักษะฝีมือเชิงดีครับสำหรับร่างกายนี่ดูสดกว่าครับมองว่าชนะเจ้าแสนเอกสราชภูมิส่วนคู่ที่2ของรายการครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งออกชอบทางฝั่งเจ้าสอนธนงรถสวยจัดเจดนะครับรายนี้ซ้ายจัดจ้านซ้ายเนียนตาซ้ายผ่านตลอดนะครับรายนี้คล่องแคล่วหลักเรียมแล้วก็ไหวพริบดีครับมองว่าชนะเจ้าคีเรียนผู้มันม่วงส่วนคู่รองของรายการนี่ขวากับซ้ายนะครับออกชอบบังฝั่งเจ้าด่วน1ชูทางด่วนนะครับเป็นประเภทเปิดเกมเดินชนเดินทำนะครับความขยันความพยายามดูดีรวมถึงบรรยากาศทีมเชียร์ก็ดูดีด้วยวันนี้มองว่าชนะเจ้าเพชรบุญชอบสอพาราชและคู่เอกนำรายการครับออกชอบบังฝั่งเจ้าเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับประเภทเตะนำปั้มตีนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับแล้วก็อาวุธรับหมัดศอกก็อันตรายครับโดนต่อโดนทีต่อทีมองดูว่าจะชนะแก้วฟ้าน้อยเจี๊ยบรามอินทานะครับก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ